สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องน้องหนุงหนิงสไมล์นะคะ วันนี้เรามากินส้มตำยามแลงกันค่ะ มาค่ะกินส้มตำด้วยกัน สุดยอด มาจ้ามากินส้มตำยามแลงด้วยกัน อันนี้มะละกอก็เก็บที่สวนหลังบ้าน ส่วนผักบุ้งก็ที่แปลงผัก แล้วก็มีขนมจีน มีถั่วฝักยาว อันนี้ที่ตลาดนะคะ เราไปจ่ายตลาดตอนเย็นกัน แล้วเราก็มาทำเป็นส้มตำยามแลงกินแบบรสชาติเผ็ดซู่ซ่าเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะท่านผู้ชม มาค่ะมากินด้วยกัน อืม ว้าว ขออนุญาต ลุย อืม อร่อยบอกต่อ มีส้มตำก็ต้องมี ไข่ต้ม ปอกใส่นี่แล้วกัน รสชาติเผ็ดซู่ซ่ามากเลย หน้าตาดูเผินๆอาจจะไม่เผ็ดนะ แต่รสชาตินี่คือโอ้โห เผ็ดใช้ได้เลย อุ๊ย ร่วง ตัก ตักก่อน อืม คำใหญ่ๆเลย แซ่บเวอร์ มาค่ะ มากินไข่ต้มด้วยกัน ต้องเอาน้ำส้มตำใส่ด้วย จะได้รสชาติอร่อยอร่อย อืม แซ่บมาก โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ส้มตำยามแลงของน้องหนุงหนิงสไมล์ก็ อร่อยมากๆค่ะ เผ็ดซู่ซ่ามากเลย ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้องหนุงหนิงสไมล์ด้วยนะคะ แล้วรอชม อี พี หน้า ว่าน้องหนุงหนิงจะพาไป กินอะไรลุยแหลกอะไรหรือว่าไปออกทริปที่ไหนก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของน้องหนุงหนิงสไมล์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย